ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรถดีอยากขายวันนี้ผมมาพร้อมกับรถหรูรูปแบบซาลูนที่จัดเต็มไปด้วยเทคโนโลยีจะน่าสนใจน่าซื้อน่าขับขนาดไหนเดี๋ยวเราไปรับชมพร้อมๆกันเลยครับ สวัสดีครับคุณกำลังอยู่กับผมอู่รถดีอยากขายวันนี้ผมจะพาเพื่อนๆชาวรถดีอยากขายไปชมรถ Mercedes-Benz E สามร้อย E Amg Plug-in Hybrid ปี สองพันยี่สิบ กับราคาค่าตัวอยู่ที่ สองล้านเจ็ดแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท ราคาเนี้ยลงมาจากป้ายแดงแล้วล้านกว่าบาทเลยนะซึ่งรถคันนี้นะครับไมล์แท้วิ่งมาอยู่เพียงแค่ หนึ่งหมื่นหกพัน กว่ากิโลและวารันตียังเหลือถึงวันที่ แปด เดือน สิบ สองพันยี่สิบสาม นั่นก็คืออีก สอง ปีกว่าตัวนี้เป็นตัวท็อปนะครับเดี๋ยวเราไปดูรถคันนี้รอบๆคันกันครับ เรามาเริ่มที่ดีไซน์ด้านหน้าของรถคันนี้กันก่อนดีกว่านะครับดีไซน์ด้านหน้าของเขาเนี่ยตามแบบฉบับของ Mercedes-Benz เลยนะเป็นกระจังหน้าขนาดใหญ่พร้อมแถบขีดโครเมียมสองขีดและมีโลโก้ Mercedes-Benz อยู่ตรงกลางไฟหน้าของรถคันนี้นะครับเป็นไฟหน้าแบบ Multi Beam แอล อี ดี มีระบบปรับโคมไฟหน้ารถตามการเลี้ยวของพวงมาลัยด้วยเรียกว่าระบบ เอ แอล เอส และก็มีการเพิ่มความส่องสว่างขณะเลี้ยวโค้งเรียกว่า Cornering Light มาให้ด้วยนะครับรถคันนี้มาพร้อมกับชุดแต่ง Amg แท้รอบคันเลยนะซึ่งล้อแม็กนะครับของเขาเนี่ยก็จะเป็นล้อแม็กแบบ Amg เช่นกันดีไซน์ไม่ว่าจะเป็นด้านหน้าด้านข้างเนี่ยเรียกได้ว่าดีไซน์ออกมาได้หรูหรามากๆเลยมีขีดโครเมียมล้อมรอบนะครับกรอบของกระจกให้ด้วยไฟท้ายของเขาเนี่ยจะเป็นไฟท้ายแบบ แอล อี ดี เช่นกันและมาพร้อมกับท่อไอเสียคู่นะเท่มากๆและเราสามารถที่จะเตะเท้าลงไปด้านล่างเพื่อเปิดฝากระโปรงท้ายได้ด้วยนะครับดีไซน์ของรถคันนี้เป็นดีไซน์แบบซาลูนนะซึ่งมันมีพื้นที่นะครับของ legroom ด้านหลังเนี่ยจะมี legroom ได้กว้างมากกว่ารุ่นแบบซีดานทั่วไปนะครับดีไซน์บอกเลยว่าสวยงามมากจริงๆภายนอกเดี๋ยวเราไปดูภายในดีกว่าว่าดีไซน์ภายในจะสวยมากแค่ไหนนะ ดีไซน์ภายในของรถคันนี้นะครับก็ตามแบบฉบับของ Mercedes-Benz เลยนะซึ่งตัวพวงมาลัยเนี่ยก็จะเป็นพวงมาลัยหุ้มหนังพร้อมเป็นพวงมาลัยสามก้าน multifunction นะครับซึ่งตัวพวงมาลัยเนี่ยสามารถเลื่อนเป็นแท็บๆที่จะดูข้อมูลนะหน้าจอหน้าปัดเรือนไมล์ ที เอฟ ที ที่อยู่ตรงกลางได้นะครับและตัวที่เป็นหน้าจอนะจะเป็นหน้าจอขนาดใหญ่ขนาด สิบสองจุดหนึ่ง นิ้วนะฮะซึ่งหน้าจอตัวนี้นะครับ Cockpit ตัวนี้เนี่ยสามารถที่จะบอกข้อมูลต่างๆได้ซึ่งข้อมูลสำคัญของเขาก็คือไมล์รถคันนี้วิ่งมาเพียงแค่ หนึ่งหมื่นหกพัน กว่ากิโลเท่านั้นนอกจากนี้จอมัลติมีเดียเนี่ยเราสามารถที่จะดูข้อมูลรถสามารถเชื่อมต่อ เข้ากับ Apple CarPlay ได้นะครับหรือจะเป็น Android ก็สามารถเชื่อมต่อได้นะซึ่งเรียกได้ว่าสะดวกสบายมากเลยมาพร้อมกับ Wireless Charger ให้ด้วยภายในตัวดีไซน์ด้านในเนี่ยบอกเลยว่าสวยมากๆไม่มีฉีกไม่มีขาดไม่มีแตกใดๆทั้งสิ้นนะตัวเบาะนะครับ จะเป็นเบาะแบบ bucket seat เข้าตัวนะครับ หมายถึงว่าเวลาเรานั่งเนี่ยมันก็จะโอบกระชับรอบตัวและเป็นเบาะไฟฟ้าคู่หน้าที่มีการ Memory Seat ได้ถึง สาม ตำแหน่งด้วยกันนะครับ ตัวด้านบนนะจะมีกระจกที่เรียกว่า Sunroof มาให้ด้วยนะครับ แต่ไม่ใช่ Panoramic Sunroof นะ จะเป็น Sunroof สอง ตอนนะครับ เบาะด้านหลังเองก็อยู่ในสภาพที่สมบูรณ์พร้อมใช้มากๆ เดี๋ยวเราไปดูสเปคเครื่องยนต์ของรถคันนี้กันดีกว่าว่าเป็นอย่างไร ท่านใดที่อยากขายรถอย่าลืมเราสามารถโทรมาได้ที่เบอร์ ศูนย์ หก สอง แปด สอง สี่ สอง ห้า ห้า หนึ่ง เราให้ราคาสูงไม่ยุ่งยากได้เงินเร็ว มีบริการดูรถถึงที่กรณีติดไฟแนนซ์ก็สามารถขายได้นะครับ เรามาดูสเปคของเครื่องยนต์คันนี้กันดีกว่า รถยนต์คันนี้มาพร้อมกับเครื่องยนต์เบนซินขนาด สองจุดศูนย์ ลิตร สองพัน ซีซี สี่ สูบ เทอร์โบพร้อมอินเตอร์คูลที่รีดแรงม้าได้สูงสุดอยู่ที่ สองร้อยสิบเอ็ด แรงม้า แรงบิดสูงสุดอยู่ที่ สามร้อยห้าสิบ นิวตันเมตร เมื่อบวกพละกำลังจากมอเตอร์ไฟฟ้าไปแล้วเนี่ย สามารถทำให้มีพละกำลังสูงสุดได้ที่ สามร้อยยี่สิบ แรงม้า มีแรงบิดสูงสุดอยู่ที่ เจ็ดร้อย นิวตันเมตร ขับเคลื่อนด้วยระบบเกียร์อัตโนมัติเดินหน้า เก้า จังหวะ หรือเรียกว่า เก้า จี Tronic นะ มีระบบการเปลี่ยนเกียร์ที่พวงมาลัย Paddle Shift ด้วย ตามสเปคนะครับ สามารถทำอัตราเร่ง ศูนย์ถึงร้อย เนี่ย ได้ภายใน ห้าจุดเจ็ด วินาที ทำความเร็วสูงสุดได้ที่ สองร้อยห้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ซึ่งเขาเคลมเอาไว้ด้วยว่าการที่วิ่งด้วยพลังงานไฟฟ้าอย่างเดียวเนี่ย สามารถวิ่งได้ไกลสูงสุดที่ ห้าสิบ กิโลเมตรเลยนะ และล้อนะครับ ระบบเบรกด้านหน้าและด้านหลังเป็นแบบดิสเบรก ภายในออกแบบมาได้ดูสวยงามมากๆ ผมขอสรุปเลยแล้วกัน รถคันนี้คือรถ Mercedes-Benz E สามร้อย E Amg Plug-in Hybrid ปี สองพันยี่สิบ กับราคาค่าตัวอยู่ที่ สองล้านเจ็ดแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท ซึ่งรถคันนี้มีประวัติศูนย์เช็คทุกระยะ ไมล์แท้ไมล์เพียงแค่ หนึ่งหมื่นหกพัน กว่ากิโล มีวารันตี สาม ปี หนึ่งแสน กิโลเมตร ใช้ได้ถึงวันที่ แปด เดือน สิบ สองพันยี่สิบสาม นั่นก็คืออีก สอง ปีกว่าๆเลย รถคันนี้มาพร้อมกับชุดแต่ง Amg โรงงาน หลังคาแก้วเครื่องเสียง Burmester นะครับ มีอะไรต่างๆมากมายสามารถที่จะเชื่อมต่อนะ Apple CarPlay มี Wireless Charger มี Active Parking Assist มี Ambient Light มีอะไรอีกมากมาย เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์หรือข้อมูลเอาไว้ให้ด้านล่างนะครับ ใครสนใจนะสามารถติดต่อได้ที่เบอร์ ศูนย์ หก สอง แปด สอง สี่ สอง ห้า ห้า หนึ่ง และถ้าท่านเป็นคนที่ชื่นชอบรถมือสองนะ อย่าพลาดที่จะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องของเราเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ผมอูรถดีอยากขายต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ